สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการหุ้นร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมเป็นประจำหลังปิดตลาดภาคเช้านะคะ วันนี้เราก็พบกันวันอังคารที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ดิฉันอนุภาสิริดวงรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าที่ผ่านมาดัชนีก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะนักลงทุนก็รอติดตามนะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อหรือว่า CPI เดือนกรกฎาคมของสหรัฐค่ะ รวมทั้งการประชุมกนง.ในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เช้าวันนี้ค่ะดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ 1,617.56 จุดค่ะ เพิ่มขึ้น 8.69 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.54% นะคะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 32,553.38 ล้านบาท ส่วนรายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอหุ้นบริษัทอินทรประกันภัยจำกัดมหาชนหรือว่า INSURE ค่ะ ราคาหุ้น INSURE วันนี้พุ่งชน ceiling เลยนะคะที่ 218 บาทค่ะ ทั้งนี้นะคะ INSURE ก็เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส 2 ออกมาค่ะ โดยมีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น 107.90 ล้านบาทนะคะ เทียบกับช่วงเวลาเดียวกันปีก่อนที่มีกำไรอยู่ที่ 0.005 ล้านบาทค่ะ โดยนายวิชัยอินทรานุกูลกิจนะคะ กรรมการผู้จัดการของ INSURE ก็ระบุนะคะว่าบริษัทมีผลกำไรจากการดำเนินงานสำหรับไตรมาสที่ 2 สิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 65 จำนวน 107.91 ล้านบาทค่ะ คิดเป็นกำไรหุ้นละ 10.79 บาทนะคะ เปรียบเทียบกับช่วงไตรมาสเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีผลกำไรอยู่ที่ 0.005 ล้านบาทค่ะ กำไรหุ้นละ 0.00 บาทนะคะ สำหรับผลการดำเนินงานในงวด 6 เดือนสิ้นสุดวันเดียวกันนะคะ บริษัทก็มีผลกำไรเป็นจำนวน 705.97 ล้านบาทค่ะ เทียบกับช่วงระยะเวลาเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีผลขาดทุนสุทธินะคะ 5.24 ล้านบาท เนื่องมาจากการเพิ่มสัดส่วนการประกันภัยต่อให้กับบริษัทรับประกันภัยต่อค่ะ ส่งผลให้รายได้ค่าจ้างและค่าบำเหน็จสำหรับไตรมาสที่ 2 และ 6 เดือนแรกของปี 65 นี้ค่ะ เพิ่มขึ้นจากช่วงระยะเวลาเดียวกันปีก่อน 98.63 ล้านบาท และ 582.09 ล้านบาทตามลำดับค่ะ ขณะที่รายได้จากการลงทุนและรายได้อื่นนะคะ เปรียบเทียบช่วงระยะเดียวกันของปีก่อนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 10.30 ล้านบาท และ 1.24 ล้านบาทค่ะ สำหรับบ่ายวันนี้นะคะ ก็ต้องมารอติดตามความเคลื่อนไหวของหุ้น INSURE บนกระดานเทรดกันต่อค่ะ ว่าจะ ceiling ขาดหรือไม่นั่นเองนะคะ และนี่คือหุ้นเด่นหุ้นร้อนที่เรามาฝากกันวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม ฝากติดตามต่อที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com ค่ะ และก็ยังติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และเช่นเคยนะคะ รับชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการหุ้นร้อนหุ้นไซด์หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา 14 นาฬิกาวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ